ทุกคนเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ คนที่มีบุญสูงมาเกิดมักมีลักษณะเช่นนี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในนั้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องศรัทธาซ่อนธรรม Channel ด้วยนะคะ และในคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูว่า คนที่มีบุญสูงมาเกิดมักมีลักษณะเช่นไร คนมีบุญมาเกิดจะมีสิบลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากคนทั่วไป ในหลักความเชื่อทางพุทธศาสนา การที่คนเราจะเกิดมาในชาตินี้ และมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมดีที่สั่งสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อน บุคคลที่ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับบุญมาก จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากคนทั่วไปในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรม บุคลิกภาพ และแนวทางการดำเนินชีวิตของพวกเขา โดยลักษณะเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำที่ดีที่เคยทำมาแล้ว หนึ่ง มีจิตใจเมตตากรุณาโดยธรรมชาติ คนที่มีบุญมาเกิดมักมีจิตใจที่อ่อนโยน มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์และเพื่อนมนุษย์โดยธรรมชาติ พวกเขามีความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นมีความสุข และไม่สามารถเพิกเฉยต่อความทุกข์ของคนรอบข้างได้ ความเมตตานี้ไม่ได้เกิดจากการถูกสั่งสอนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเองตั้งแต่เกิด ราวกับเป็นธรรมชาติของพวกเขาเอง บุคคลเหล่านี้มักมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจสูง พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีความทุกข์ของตัวเอง และพยายามไม่ตัดสิน หรือวิจารณ์ใครโดยไม่จำเป็น พวกเขาเลือกที่จะให้กำลังใจ และสนับสนุนผู้อื่น แทนที่จะซ้ำเติม เมื่อเห็นคนลำบาก พวกเขาจะรีบเข้าไปช่วยเหลือโดยไม่ลังเล แม้จะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆ อีกหนึ่งลักษณะของคนที่มีเมตตากรุณาคือ พวกเขาจะไม่รู้สึกอิจฉาหรือริษยาผู้อื่น เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ พวกเขากลับรู้สึกยินดี และพร้อมสนับสนุน เพราะพวกเขาเข้าใจว่า โลกนี้มีความพอเพียงสำหรับทุกคน และความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเอาชนะใคร แต่เกิดจากการช่วยเหลือและแบ่งปัน สอง มีปัญญาเฉียบแหลมกว่าคนทั่วไป บุคคลที่มีบุญมาเกิดมักมีปัญญาเป็นเลิศ ไม่ใช่เพียงในเชิงความรู้ทางวิชาการ แต่ยังรวมถึงปัญญาทางธรรมะ และปัญญาในการใช้ชีวิต พวกเขามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ สามารถมองเห็นเหตุและผลของสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงความสามารถในการท่องจำ หรือทำข้อสอบได้คะแนนสูงเสมอไป แต่เป็นความสามารถในการแยกแยะสิ่งที่ถูกต้องและผิดพลาด สามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล และสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้โดยไม่หวั่นไหว คนเหล่านี้มักมีมุมมองที่ลึกซึ้งต่อชีวิต ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ และมักมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา อีกจุดเด่นของคนที่มีปัญญาสูงคือ พวกเขามักมีความสามารถในการสอน หรืออธิบายสิ่งต่างๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย พวกเขาไม่ได้เพียงแต่เข้าใจเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวเอง แต่ยังสามารถถ่ายทอดความรู้นั้นให้กับผู้อื่นได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขากลายเป็นที่ปรึกษา หรือผู้นำทางคิดในกลุ่มสังคมของตน สาม มีสัญชาตญาณที่แม่นยำและมองการไกล คนที่มีบุญมาเกิดมักมีสัมผัสที่หก หรือสัญชาตญาณที่แม่นยำกว่าคนทั่วไป พวกเขาสามารถรับรู้ถึงพลังงานรอบตัว และสามารถเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลมากมาย สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถคาดการณ์อนาคตได้ดี และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน สัญชาตญาณที่แม่นยำนี้เกิดจากจิตใจที่สงบและสะอาด คนที่มีบุญมักฝึกฝนจิตของตนเองมาตั้งแต่อดีตชาติ ทำให้พวกเขามีความสามารถในการรับรู้สิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เช่น พลังงานของคน สถานที่ หรือเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ลักษณะนี้ทำให้พวกเขาสามารถป้องกันตนเองจากอันตรายได้ดี พวกเขามักมีลางสังหรณ์ที่เตือนให้ระวัง เมื่อกำลังจะเกิดเรื่องไม่ดี และมักมีไหวพริบในการหาทางออกจากสถานการณ์ที่ลำบากได้อย่างชาญฉลาด นอกจากนี้พวกเขายังสามารถเข้าใจแนวโน้มของเหตุการณ์ในระยะยาว ทำให้สามารถวางแผนชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ มีร่างกายแข็งแรงและไม่เจ็บป่วยง่าย สุขภาพที่ดีมักเป็นหนึ่งในเครื่องหมายของผู้ที่มีบุญมาเกิด พวกเขามักมีร่างกายที่แข็งแรง เจ็บป่วยยาก และแม้จะป่วยก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นผลจากกรรมดีที่เคยสั่งสมมา เช่น การดูแลสุขภาพ การไม่เบียดเบียนผู้อื่น และการใช้ชีวิตอย่างสมดุล การมีสุขภาพดีไม่ได้หมายถึงแค่มีร่างกายที่แข็งแรงเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงสุขภาพจิตที่ดีด้วย คนที่มีบุญมักมีจิตใจที่สงบไม่เครียดง่าย และสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดี ซึ่งส่งผลให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้คนเหล่านี้มักมีนิสัยที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดี เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และการใช้ชีวิตที่ไม่สุ่มเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะพวกเขาถูกบังคับให้ทำ แต่เพราะจิตใต้สำนึกของพวกเขารู้ว่า สุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ห้า มีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์ของคนที่มีบุญไม่ได้มาจากรูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพลังงานภายในที่เปล่งออกมา พวกเขามักเป็นที่รักของผู้คนรอบข้าง และได้รับการเคารพนับถือโดยธรรมชาติ แม้จะไม่ได้พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่คนรอบตัวก็มักอยากเข้าใกล้และพูดคุยกับพวกเขา พลังงานบวกที่พวกเขาส่งออกไปทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ เมื่ออยู่ใกล้คนเหล่านี้ มักมีรอยยิ้มที่จริงใจ มีคำพูดที่อ่อนโยน และมีอารมณ์ขัน ที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความสุข อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์คือความจริงใจ พวกเขาไม่เสแสร้งหรือสร้างภาพ คนที่พบเจอพวกเขาจะรู้สึกได้ว่า พวกเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ และมีเจตนาที่ดีต่อผู้อื่น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขามักได้รับโอกาสดีๆในชีวิต มีความอดทนและเข้มแข็งทางจิตใจ คนที่มีบุญมาเกิดมักมีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคง่ายๆ พวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาเหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่แตกต่างคือ พวกเขาสามารถอดทนและก้าวข้ามความทุกข์ได้โดยไม่จมปลัก คนเหล่านี้มักจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่โกรธหรือเศร้าไม่ว่าพวกเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันแค่ไหน ก็ยังสามารถควบคุมตนเองได้ดี เพราะจิตใจของพวกเขาฝึกฝนมาแล้วจากอดีตชาติ เจ็ด ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยไม่ต้องดิ้นรนมาก หลายคนที่เกิดมาพร้อมกับบุญมักมีชีวิตที่ราบรื่นกว่าคนอื่น พวกเขาไม่จำเป็นต้องพยายามมากเท่าคนทั่วไป แต่กลับดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาหาตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงินหรือความสัมพันธ์ สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ต้องทำงานหนักเลย แต่เป็นเพราะบุญเก่าที่สะสมมา ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนง่ายขึ้น และไม่ต้องฝืนชีวิตมากเกินไป แปด มีนิสัยชอบทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน คนมีบุญมักจะมีจิตใจโอบอ้อมอารี และรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น แม้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายนัก แต่ก็ยังมีน้ำใจแบ่งปันเสมอ นี่เป็นเพราะจิตใต้สำนึกของพวกเขารู้ว่า การให้เป็นสิ่งสำคัญ และเป็นหนึ่งทางที่จะรักษาบุญกุศลให้คงอยู่ต่อไป เก้า มีสติสัมปชัญญะและสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี คนที่มีบุญมาเกิดจะไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล พวกเขามักจะมีสติสัมปชัญญะ รู้จักไตร่ตรองก่อนตัดสินใจ และไม่หวู่หวาม ไม่ว่าพวกเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันแค่ไหน ก็ยังสามารถควบคุมตนเองได้ดี เพราะจิตใจของพวกเขาฝึกฝนมาแล้วจากอดีตชาติ สิบ มีความสงบในจิตใจและใฝ่หาธรรมะ สุดท้ายคนที่มีบุญมักจะเป็นผู้ที่รักสงบ ไม่ยึดติดกับวัตถุหรือความสุขทางโลกมากเกินไป พวกเขามักแสวงหาสัจธรรมของชีวิต สนใจในศีล สมาธิและปัญญา เพราะลึกแล้วพวกเขารู้ว่า สิ่งเหล่านี้คือหนทางแห่งความสุขที่แท้จริงได้เสมอมา และทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะของผู้ที่มีบุญสูงมาเกิดค่ะ หากคุณผู้ฟังกำลังฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่เราก็มีลักษณะแบบนี้นา นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณคือหนึ่งในผู้มีบุญก็ได้นะ อย่าลืมว่าบุญนั้นก่อเกิดได้จากความตั้งใจดี และการกระทำที่มีเมตตาในทุกๆวัน ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ขอแค่สม่ำเสมอก็ส่งผลให้ชีวิตค่อยๆเจริญขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับเรื่องราวดีๆ ที่จะเติมเต็มใจของคุณให้เปี่ยมด้วยปัญญาและแรงบันดาลใจ ขอฝากช่องศรัทธาซ่อนธรรม Channel ในอ้อมอกอ้อมใจ เป็นเพื่อนร่วมเดินทางเวลาเหงาๆ ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม